ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 4 ข้าพเจ้า นางพรรณวดี บริสุทธิ์ ข้าราชการครู เอกศิลปะ โรงเรียนบ้านวาปี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2529 ปัจจุบันอายุ 35 ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนสังขะวิทยาคม จังหวัดสุรินทร์ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนสังขะ จังหวัดสุรินทร์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ศิลปบัณฑิต สาขาจิตรกรรม จากวิทยาลัยเพาะช่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ กรุงเทพมหานคร จบหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ บรรจุรับราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ณ โรงเรียนบ้านวาปี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ผลการปฏิบัติงานตามเกณฑ์การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ด้านที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน วินัย และการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ และทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด เช่น ในการปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันจันทร์ มาปฏิบัติหน้าที่ตอนเช้าก่อนเวลา 7:30 น.ยืนรับนักเรียนและคัดกรองนักเรียน ตรวจดูความสะอาดเรียบร้อยภายในบริเวณโรงเรียน กำกับการปฏิบัติกิจกรรมการเข้าแถว อบรมนักเรียนหน้าเสาธง ควบคุมดูแลการรับประทานอาหารกลางวัน ตลอดจนการจดบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ ลงในสมุดบันทึกเวรประจำวันของโรงเรียน คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา โดยเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนา เข้าร่วมงานประเพณี เทศกาล ทั้งงานบำเพ็ญกุศล และร่วมแสดงความไว้อาลัยของคนในท้องถิ่น และส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของศาสนาที่ตนนับถือ จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรโรงเรียนบ้านวาปี ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งทางกาย วาจา และจิตใจ เพื่อรักษาชื่อเสียงให้สมศักดิ์ศรีของการเป็นครู มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมที่เป็นการรณรงค์และสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับนักเรียนและชุมชน การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้านำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน มีความพอประมาณ ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น มีเหตุผลในการตัดสินใจ จัดการเรียนรู้โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ภายในบริเวณโรงเรียน โดยบูรณาการร่วมกับรายวิชาทัศนศิลป์ในการสร้างงานศิลปะจากวัสดุเหลือใช้ นำฝาขวดน้ำที่มีอยู่ในบริเวณโรงเรียนมาสร้างดอกไม้สำหรับประดับตกแต่งสถานที่เพื่อให้เกิดความสวยงาม จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสม เข้าสอนตรงเวลา เต็มเวลา ช่วยเหลือ ส่งเสริมสนับสนุน รวมถึงสิ่งดีๆให้กับผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน เป็นกำลังใจให้ผู้เรียนในรายวิชาทัศนศิลป์ในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ให้ประสบความสำเร็จเต็มตามศักยภาพของตนเอง มีความภาคภูมิใจ
วันนี้จะมานำเสนอผลงาน
ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่ดีต่อไป
วาดภาพระบายสี วันต่อต้านยาเสพติดชื่อผลงานเสพทำไม ผมได้แนวคิดมาจาก ชุมชนคนรอบข้างที่เสพยา
จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติงานกับเพื่อนร่วมงาน โดยช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อตามกำลังความสามารถ เพื่อให้การดำเนินงานเหล่านั้นสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ ด้านที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าบูรณาการการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาทัศนศิลป์ ร่วมกับการปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียน เรื่องงานจิตรกรรม การวาดภาพระบายสีฝาผนัง โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ตรงด้วยตนเอง ได้ปฏิบัติจริง ทั้งยังช่วยปรับปรุงภูมิทัศน์ สร้างบรรยากาศภายในโรงเรียนให้น่าเรียน เกิดความภาคภูมิใจในผลงานที่ร่วมกันสร้าง เกิดความรักในสถานศึกษา รวมทั้งนำไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างเหมาะสม การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศชั้นเรียนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมทั้งด้านกายภาพ จิตวิทยา และสังคม โดยการติดสื่อการเรียนรู้ จัดป้ายนิเทศ จัดติดผลงานของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในความสำเร็จ และมีกำลังใจในการเรียนต่อไป อีกทั้งยังสามารถแก้ไข พัฒนาผลงานของนักเรียนให้ดีขึ้นโดยลำดับ ข้าพเจ้าวาดภาพฝาผนังในห้องเรียนให้มีสีสันสดใส สร้างความสนใจให้แก่นักเรียน มีความสุข ถูกสุขลักษณะ และสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดี ส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน รวมทั้งการสร้างกฎระเบียบการอยู่ร่วมกันของชั้นเรียน โดยผู้เรียนยอมรับและปฏิบัติตาม เพื่อให้การเรียนการสอนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถและทักษะ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมการอบรมต่างๆ ทั้งการอบรมออนไลน์ จากกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 และหน่วยงานอื่นๆจัดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรมหรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนในชุมชนการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาด้านการเรียนการสอน ร่วมกับเพื่อนร่วมวิชาชีพ ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือ สนับสนุนกิจกรรมโครงการต่างๆ ที่สถานศึกษาหรือหน่วยงานอื่นๆจัดขึ้น โดยปฏิบัติงานร่วมกับบุคลากร ทั้งในและนอกสถานศึกษาอย่างเต็มใจ เต็มความสามารถ เพื่อให้งานที่ได้รับมอบหมายสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ เช่น การให้ความร่วมมือในการเขียนป้ายนิเทศให้กับโรงเรียนในเครือข่าย เป็นวิทยากรในการวาดภาพระบายสีฝาผนังอาคารเรียน โดยออกแบบและร่วมสร้างสรรค์ผลงานร่วมกับครูโรงเรียนบ้านวาปี ครูและบุคลากรศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลพันดอน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านพันดอน ในโครงการส่งเสริมการเรียนการสอน โดยการสร้างสื่อนวัตกรรมสื่อการเรียนรู้นอกห้องเรียน ตามแนวทางพัฒนาสมองรูปแบบ BBL Brain Based Learning งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 งานฝ่ายวิชาการ งานวัดและประเมินผล ผู้ช่วยงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูเวรประจำวันจันทร์ และงานตามภาระหน้าที่อื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย และมีส่วนร่วมในกิจกรรมโครงการต่างๆ การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้านำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้ชัดเจน สามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น งานที่ได้รับมอบหมายเพื่อพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์ของสถานศึกษา
สวัสดีครับ ข่าวนอกรูปมาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่อุดรธานี มาที่โรงเรียนบ้านวาปี โรงเรียนดีเด่นประจำตำบลพันดอนอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี ระหว่างที่โรงเรียนยังไม่เปิด คุณครูของโรงเรียน 12 คนช่วยกันวาดรูประบายสีสารพัดสัตว์ครับ
น้ำครับ
ทั้งสัตว์น้ำสัตว์บก ทุ่งหญ้าป่าเขาทะเล วาดรูประบายสีที่ฝาผนังห้องของอาคารเรียน ห้องเรียน เน้นของเด็กๆชั้นอนุบาลครับ โดยมีคุณครูพรรณวดี บริสุทธิ์
มีนโยบายว่าให้ปรับปรุง
ครูศิลปะที่เรียนจบเพาะช่าง
ภูมิ
เป็นผู้ร่างภาพทั้งหมด แล้วคุณครูที่เหลืออีก 11 ท่าน ช่วยกันระบายสีตามร่างทำกันหลังเลิกสอนออนไลน์ ใช้เวลา1 เดือนก็เสร็จครับ สวยจริงๆ สวยมาก
ก็ท่านผอ.นะคะมีนโยบายว่าให้ปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะปรับปรุงอาคารก็เลยให้โจทย์มาว่าขอเป็นสีสันที่สดใสสำหรับอนุบาลนะคะเราก็เลยเลือกที่จะเป็นแบบภาพวาดแบบการ์ตูนน่ารักน่ารักที่เด็กๆชอบนะคะก็คงคิดว่าเด็กคงชอบค่ะตื่นเต้นค่ะเพราะว่าคุณครูหลายท่านดูก็ยังตื่นเต้นเองนะคะเพราะว่า
คุณครูทองสุขพรหมออสผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่า เมื่อถึงเวลาโรงเรียนเปิดสอนที่โรงเรียน เด็กๆคงชอบโรงเรียนเก่าในโฉมใหม่
มันมีนักเรียนที่ส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่ออนไลน์ทั้งหมด 100% นะครับที่ไม่มีความพร้อมเนี่ยเขาจะใช้วิธี on hand ใช้บริการพอไปงานแล้วโทรถามผู้ปกครองโทรถามแล้วนี่ไม่เข้าใจยังไงก็ไม่เข้าใจก็เลยผู้ปกครองนี่จะมาเองเราก็เลย standby ไว้สำหรับที่จะคอยให้คำแนะนำผู้ปกครองทำไปด้วยวาดภาพไปด้วยมันก็ไม่เครียดนะครับศิลปะเนาะ
โอกาสนี้ ข้าพเจ้า นางพรรณวดี บริสุทธิ์ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอ ผลการปฏิบัติตน และผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ